ครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับ ในนามของ ครอบครัวสาธารณสุขสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับ ใช้เทศกาลนี้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวและแก่ชุมชนให้มากที่สุด เทศกาลนี้เป็นเทศกาลของคนไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย นอกจากการเล่นน้ำสนุกสนานสงกรานต์แล้วยังมีวันของครอบครัว วันผู้สูงอายุอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ด้วย คิดว่าสงกรานต์ของคนสุราษฎร์ธานีจะมีครบทุกมิติ มิติของความสนุกสนานความร่าเริง มิติของการสานสัมพันธ์ของครอบครัว มิติของการกตัญญูต่อพ่อแม่และก็ปู่ย่าตายายหรือคนที่มีพระคุณ สิ่งเหล่านี้นะครับจะนำไปสู่การสร้างความสุขให้กับครอบครัวและกับทุกๆคน ผมอวยพรให้ทุกๆคนนะครับใช้กิจกรรมตรงนี้ ใช้วัฒนธรรม ใช้สิ่งที่มีค่าที่สุดของคนไทยของคนสุราษฎร์ธานีตรงนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็สร้างความสุขให้ยั่งยืนกับตนเองและก็กับครอบครัวของเราครับ